จดหมายเหตุกรุงศรี วัดแค สุพรรณบุรี เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่ออยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าขุนแผนมาฝึกวิชาอาคมที่วัดแห่งนี้ เราเลยไม่รอช้าต้องแวะมาดูให้เห็นกับตาครับ ในเรื่องขุนช้างขุนแผนกล่าวถึงวัดแคว่า เป็นวัดที่สามเณรแก้วหรือขุนแผนได้ร่ำเรียนวิชาเสกใบมะขามกับขรัวตาคง ให้เป็นต่อเป็นแตนไว้สู้ป้องกันตัว จึงกลายเป็นแรงศรัทธาในรูปพญาต่อยักษ์ และรูปปั้นหลวงปู่คงนั่งพญาต่อไฮไลท์ของวัดแค ที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพร เรื่องโชคลาภเงินทองและการค้าขาย โดยเชื่อกันว่าหากลอดใต้ท้องพญาต่อยักษ์แล้ว ยังจะช่วยต่อโชค ต่อลาภ ต่อเงิน ต่อทองอีกด้วย ตามตำนานขุนช้างขุนแผนที่วัดแคกันต่อพรุ่งนี้ครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย